สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำข้อสอบสพฐปี 2566 ข้อ 34 นะครับ เขาบอกมาว่าให้ A B C D เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู เป็นเส้น A D แล้วก็เส้น B C เขาบอกว่า มุมของ C B แล้วก็ E เป็นมุมฉากตรงนี้ จุด B อยู่ตรงกลางของ A กับ E เขาให้หา มุมของ DCE ก็คือตรงนี้ ไปตรงนี้ ก็คือตรงนี้ เราให้ตรงนี้เป็น A ไปก่อน ตรงนี้เป็น 90 องศา ตรงนี้เป็น 48 แล้วตรงนี้เป็น 110 ถ้างั้นเราก็เอา 360 ลบ 90 บวก 110 แล้วก็บวก 48 จะเท่ากับ 112 องศา สำหรับใครที่ไม่รู้อันนี้เป็นสูตรนะครับ